แล้วเดี๋ยว เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักครู่ครับ
ตรงนี้ชื่อร้านอะไร
อ่าชื่อร้านครัวลุงนา
อือฮึ
ตุ๊กตุ๊กแดงข้าวแกงเมืองเพชร
อ๋อ
อ่า
นี่คือทำไมชื่ออย่างงี้
ก็ตั้งมันเล่นๆไปงั้นแหละเพราะว่าเขาถามกันว่าเอ๊ะชื่ออะไรชื่ออะไร
อืม
ก็เลยให้คนเขารู้จักซะหน่อยหนึ่งว่า
อ่า
จะตุ๊กตุ๊กแดงข้าวแกงเมืองเพชรตรงสะพานยก
อ่า
หลวงปูนนะอะไร
อ่า
ข้าวนี่นะจ้ะ เอาท่าน มาทำข้าวแต่เช้าเลยเลย
เลยส่งหน่อย
เดี๋ยวมาเคลียร์ที่ร่าง
ไม่เป็นไร ใช่ครับรายการ มันเป็นพรีเซนเตอร์ให้ที
ไม่ต้องมาลำบาก ไม่ต้องมาปั่นจักรยานตากฝนตากแดด
ทีนี้ผมก็จะได้ไม่ต้อง ตกใจ ชอบมาดึกดึกตีสี่ตีห้ามานั่งในป่าหน้าบ้าน
ไอ้ที่ว่าขายจะมีอะไรบ้าง
ก็มีหลากหลาย เยอะ เยอะเยอะมาก เป็นแกงแกงแกะ
อืม
แกงถุงอะ
อ่าอ่าอ่า
ไปแกะใส่ถ้วย
อา
<laughs> แกง่ อ่าเรียกแกงแกะ
อ่า
ก็มีทุกอย่างแหละครับ แกงเขียวหวานกับพะโล้ที่เขากินกันทั่วไป
อ่า อ่า
ก็ผมทำเองทั้งหมด
อืม
แต่ตอนนี้ก็ให้มันหลากหลายขึ้นก็เลยไปรับที่เป็นพวกขนมหวานมาจากท่ายาง
อ่า อ่า
กับทางตลาดเพชรบุรี
อ่า
ก็พวกโรตีสายไหมแล้วมาจากท่าแรง
อ่า
ก็แล้วตัดสรรหาของดีๆมาให้กินนะนะเพราะว่าแล้วก้
โอ
็ ราคาย่อมเยา
อืม
ถูกสิบบาทสิบบาท
ราคา ราคาประมาณ
สิบบาทสิบบาทแกงถุงนี่ยี่สิบบาท
อืม
เป็นพวกอาหารกล่องก็มีพวกผัดกะเพรา มีข้าวหน้าเป็ด ก๋วยเตี๋ยวรถไฟ
เออขึ้นอยู่กับว่าเราเราได้จากอะไร
ใช่แล้วแต่ว่าได้
อ่า
มาจากไหนแต่ละอย่างนี่คือผมก็ต้องไปชิมต้องไปอะไรก่อน
อ่า
ว่า ให้ให้มันรสชาติดี
คือเช็คก่อนเช็คก่อนว่าอร่อยไหมอ่า
ใช่เดี๋ยวต้องเช็คก่อนเพราะว่าไม่ให้มาแล้วเดี๋ยวเสียชื่อไม่ได้อืม
เออ ทำไมถึงมาทำตรงนี้
อ่าตั้งแต่โควิด
อืม
โควิดนี่เอาง่ายๆทุกอาชีพตายหมด
อืม
เดิมผมวิ่งรถตู้
อืม
รถตรงรถตู้เสร็จ
อ
หงายท้อืงกันเป็นแถว
ม อ่าฮะ
ก็เลยหันมาทำ อะไรอย่างนี้ที่ที่แรกคิดว่าทำสนุกสนุก
อ่า
พอทำไปทำมาเอ๊ะมันสนุกจริงๆนะ <laughs> มันสนุกจริงๆพอมันเป็นเงินเป็นอะไรมามันก็สนุกสนานก็เลยทำมันเรื่อยเปื่อยไป
อ่าอ่า อ่า
ดีไปอยู่เฉยๆ
อ่า
อยู่อยู่เปล่า
แล้วคนมามาซื้อเนี่ย ข้างนอกหรือว่าแถวแถวนี้
ก็ ทั่วไปของผมนี่จะออกเป็นแนวพวกตลาดล่าง
อืม
ตลาดล่างหมายถึงพวกพนักงานโรงแรมพนักงานคอนโดคนงานก่อสร้าง
อืม
ทั้ง ไทย ลาวกัมพูชาพม่ามีหมด
อืมอืมอืม
พวกนี้คือราคาถูกยี่สิบบาท
อ๋อใช่ใช่อืมอืม
ถูกดีอร่อยด้วย ก็ ค่อนข้างจะผลตอบรับดี
อ่า
ถือถือว่าดีมาก วันหนึ่งก็ อย่างแกงได้สองร้อยสามร้อยถุง
อ่า
อยู่ได้แล้วก็ขนม
แสดงว่า ก็มากอะ
ก็ก็ก็เยอะเยอะตีห้า
อืม อืมอืมอืมตั้งแต่ตีตีห้า
ตีห้าถึงประมาณสามโมงเช้า
อ่า
ของทุกวัน
ก็เข้ามาตรงนี้เลย
ใช่เข้ามาตรงนี้ตีห้านี่เขามารอกันแล้ว
อ่า
ผมก็ บางทีก็จัดทันมั่งไม่ทันมั่ง <laughs> ก็
<laughs>
ก็รีบรีบมา
อ่า
เพราะว่าพวกนี้มันต้องเขาเรียกว่าเวลาเร่งด่วน
อ่าอ่าอ่า
เวลาเร่งด่วนนี่จะจะเยอะตอนเจ็ดโมงถึงแปดโมงเขาคนเข้างานกันบ้างอะไรกันบ้าง
อืม ก็คือเต้นเนี่ยมาตั้งแต่ตีห้าตรงนี้
จากตีห้าตรงนี้
สุด
ตีห้า
เวลาก็คือกี่โมง
สามโมงเช้าแต่บางทีนั่งเล่นบ้างคุยกันลงบ้างอะไรบ้างถึงสี่โมงสี่โมงเช้า
หมด อืมอืม เนี่ยแถวแถวนี้ก็คือรู้จักกันหมด
ก็รู้ส่วนมากจะรู้จักกันหมด
อ่าร้านนี้คือเป็นร้านกาแฟ
ร้านกาแฟปาต้องโก
อ่า
มีขายทุกวัน
อ่า
ไข่ลวก
อืม
นมข้น แยมอะไรพวกนี้ก็มีมีทุกวัน
ไอเสื้อผ้า
อันนี้มีขายทุกวันตั้งแต่ตีห้าถึง สามโมงเช้าโดยประมาณอาจจะอยู่ถึงสี่โมง
อ่าอ่า
หยุดทุกวันอาทิตย์
ครับ
วันอาทิตย์นี่หยุด
คือทุกทุกทุกร้านประมาณนั้น
อาแต่ร้านปาต้องโกนี่เขาขายทุกวัน
ทุกวันเลยอ่า
ขายทุกวันมีของผมนะผมหยุดวันอาทิตย์
อ่า
เคลียร์เคลียร์งานบ้านบ้าง
ใช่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 โอเค
<laughs> เคลียร์งานบ้านบ้าง
เอางี้ถ้าเกิดว่าคนมาดูเนี่ย ร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงพิกัด
อ่าร้านนี่อยู่ตรงสะพานยก
อืม
เขาเรียกตรงนี้เขาเรียกสะพานยกไฮดรอลิกเหลือง
อ่า
สะพานสีเหลืองที่ว่า สะพานมันยกให้เรือใหญ่เข้า
อ่า
อยู่ตรงสะพานนี้เลย
อ่า
อยู่ตรงสะพานเลยจากโรงพยาบาลชะอำมานิดนึง
อืม
หรือมันก็ที่เขาเรียกว่าแยกหนองตะพด
อ่าฮะ โอเคมีเบอร์โทรติดต่อได้ไหม
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดศูนย์
อืม
เก้าเก้าเก้าห้าห้าเก้าสี่
อืม อืม
ไออย่างข้าวกล่องเนี่ยก็จะมีพวกข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอด
อืม
อ่าก๋วยเตี๋ยวรถไฟ เส้นหมี่เหลืองเส้นเล็ก
อืม
แล้วก็อ่าแกงขนมจีน ทอดมัน
อืม
เขียวหวานไก่
อืม
ขนมจีนอะไรนั่นมันมีมีทุกอย่าง
อืม
คือใครจะสั่งเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยได้หมด หรือว่าจะสั่งไปทำบุญบ้านเป็นหม้อเป็นได้หมด
อ่า
รับทุกอย่าง
โอเคครับ
คือจะให้ไปส่งที่บ้านหรืออะไรก็ได้ในในละแวกใกล้เคียงอะนะ
ได้ได้ อ่าฮะ
ก็ก็ไปได้
โอเคมีเพจไหม
เนี่ย เพจไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่มี
แต่ติดต่อได้เบอร์
ติดต่อได้มาที่ร้านได้เลย เพราะว่าอันนี้เราเราขายทุกวัน
โอเค
ทีแรกก็ไม่ได้ทำจริงจังหรอก <laughs> ก็ก็พอรับได้
อืม แต่ตอนนี้ก็ ได้แล้วโอเค
เออพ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 อรับได้
ครับขอบคุณครับครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ